สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนันก็มาที่ร้านในสวนอีกรอบนะคะ ร้านในสวนสวยค่ะ ท่านผู้ชมบอกว่ามารีวิวมาให้ดูอีกหน่อยค่ะ วันนี้ครูนัน มากินเมลอนปั่นนะคะ ที่ครูนันชอบอร่อยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะร้านในสวนนะคะนี่ร้านในสวนนี้ครูจะไปรีวิวอีกรอบนะคะ เป็นร้านสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ไปรีวิวให้ดูอีกรอบนะคะร้านเอาแอร์ด้วยนะคะ ร้านในสวนนี่สวยมากอากาศดีมากค่ะ ตอนนี้พนักงานกำลังทำความสะอาดอยู่เพราะมันใกล้บ้านคุณนั้นคุณนั้นเลยมาแต่เช้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ใครมาชมคลิปขอให้รวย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 เราไปดูกันเลยค่ะว่าร้านในสวนสวยขนาดไหนค่ะ ห้องแอร์ก็สิมีระเบียงข้างนอก อันนี้เมื่อกี้ครูพาไปหันมา ที่นี่ก็ห้องแอร์นะคะมันจะมีระเบียงข้างนอกเห็นบ่สวย ลงทุนหลายเดี๋ยวก็เปิดประตูเข้ามาเลยค่ะเด้อ ข้างในห้องแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเห็นบ่ เพิ่นจัดสวย อยู่ใกล้บ้านครูประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ เห็นไหมคะห้องแอร์ ตอนนี้เพิ่นก็เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วมีภาพฝาผนังเต็ม ตัวเนี่ยครูมักมานั่งเก้าอี้เนี่ยนะมองออกไปมันจะเห็นวิวเห็นบ่ เห็นบ่ มีภาพบ่ภาพผนังสวยเห็นบ่ ภาพวาด มีผักสวนครัวพร้อม พวกนะผักเพิ่นปลูกออร์แกนิกต่างๆเห็นบ่คะ เต็มข้างนอก สวยค่ะสวย นี่คือข้างในร้านเลยค่ะเด้อ งามบ่ท่านผู้ชมจ๋า ผู้ใดมาเบิ่งคลิปครูขอให้รวยๆเด้อค่ะเด้อสวยบ่สวยบ่นี่ในห้องแอร์เพิ่นเด้อครูมาประจำมันไกลบ้านครูประมาณกิโลนึงนี่แหละ นะคะคุณครูจะพาไป หาอาจารย์เทคโนนะคะ อาจารย์เทคโนเนี่ย จะพาคุณครูไปดูอาหารหมู่ที่6นะคะท่านผู้ชมคนเก่ง อาหารหมู่ที่6เนี่ย มันจะทำให้สุขภาพดี ที่ว่าผงซวงโฮที่ตอนครูทำกับข้าวช่วงโควิดนะคะ จะใส่ผงซวงโฮใช่ไหมอร่อยมากเลยค่ะอร่อยมาก แล้วนอกจากผงซวงโฮแล้วมันจะมีอย่างอื่นด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะออกจากร้านในสวนแล้วแล้วครูจะไปหาอาจารย์เทคโนอยู่หน้าเทคโนนะคะ เราไปดูอาหารหมู่ที่6กันค่ะหมู่ที่6กันค่ะคืออะไรนะคะ เดี๋ยวครูจะออกจากนี้แล้วครูก็จะไปหาอาจารย์เทคโนค่ะ ใครมาดูคลิปครูขอให้รวยรวยรวยไม่เลิกเลยนะคะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน เดี๋ยวไปเลยนะคะ ไปเลยค่ะ